สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม samkokfantasyisekaikingdom ในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ด สอนวิธีการเติมโค้ดนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะเติมโค้ดยังไง ก่อนที่เราจะไปเติมโค้ดนะทุกคนนะให้เรามาที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้ครับ ให้เรานะครับผม จำเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นเนาะอย่างเช่นผมอยู่เซิร์ฟเวอร์ S9 นะทุกคนนะ จำเซิร์ฟเวอร์ จากนั้นให้เรามากดคัดลอก ID ตัวละครตรงนี้เนาะเห็นไหมครับตรงนี้เนาะกดคัดลอกได้เลยครับผมจากนั้นให้ทุกคนกดลิงก์เติมโค้ดที่ผมปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้ได้เลยครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LD Player สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LD Player สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LD Player โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
โอเคผมพอเราเข้ามาที่หน้ากรอกโค้ดของเกม สามก๊กแฟนตาซีแล้วนะครับผมให้เรามากรอกโค้ดไอเทมตรงนี้ได้เลยครับผมสำหรับโค้ดไอเทมผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตได้ตลอดนะ กดกรอกโค้ดได้เลยครับผมผมจะเติมให้ดู ประมาณ1โค้ดแล้วกันนะเติมเป็นตัวอย่างให้ดูเนาะ โอเค samkokfantasyisekaikingdom นะครับ โอเคจากนั้นให้เรามากดเลือกเซิร์ฟเวอร์ครับอย่างเช่นผมอยู่เซิร์ฟเวอร์S9 ใช่ไหมครับ นะ กดยากหน่อยนะครับทุกคนนะ S9 นะ โอเคกดเลือกครับผม บางทีมันอาจจะกดไม่ติดนะS9 โอเคจากนั้นให้เรากดวาง ID ที่เราคัดลอกมาในตัวเกมเนาะ ID ตัวละครของเรานั่นเองกดคัดลอกครับ จากนั้นก็ใส่ รหัสตรงนี้เนาะนี่ โอเคกดใส่ตามที่ระบบมันขึ้นให้เลยครับผม โอเคใส่เสร็จนะครับ กดมาที่แลกรับครับ เอาอันนี้ผมใส่ไม่ถูกนะโอเคเอาใหม่เอาใหม่ โอเค จากนั้นกด แลกรับได้เลยครับผมปึ๊บ นี่จะขึ้นแบบนี้นะคนนะ แลกรหัสสำเร็จนะทุกคนแปลว่าเรากรอกโค้ด ได้แล้วเนาะแนะนำให้กรอกให้ครบหมดทุกโค้ดนะทุกคนนะ ในช่วงนี้ก็จะมีประมาณ10กว่าโค้ดเนาะช่วงเริ่มต้นนะทุกคนนะครับแนะนำให้กรอกให้ครบหมดทุกโค้ดเลยนะครับผมพอเรากรอกโค้ดเสร็จทุกคนให้เรามารับที่เมลหรือว่าซองจดหมายตรงนี้เนาะกดที่เข้าไปครับ สามารถกดรับ gift code ได้เลยนะครับผมนะ มีประมาณ 10 กว่าโค้ดเนาะอันนี้ผมเติมประมาณ 3 โค้ดเนาะเติมเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ กดรับทั้งหมดได้เลยครับ ที่จริงมันจะได้รับเยอะกว่านี้นะทุกคนนะ ลองไปกรอกดูครับผมกรอกให้ครบทั้งหมดทุกโค้ดนะสำหรับโค้ดไอเทมนะครับทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็คลิปถัดไปที่ผมจะทำเป็น tier list ตัวละครแล้วก็วิธี re ID นะครับผมเนาะสำหรับเกมสามก๊กแฟนตาซีนะ re ID ยังไงนะครับ แล้วก็ tier ตัวละครที่ควรรีหานะครับทุกคน นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูระบบ gameplay เนาะ มีการกด skip เลยนะถือว่าดีนะทุกคนนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับวิธีกรอกโค้ดแจกโค้ดไอเทมเกมสามก๊กแฟนตาซีฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมขอเล่นเกม อยากสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ